สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียว ทักทายตอนเช้าวันที่ 1 กันยายน 2568 นะคะ งวดเข้ามาสำหรับข้าราชการที่กำลังจะเกษียณนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน ความรู้สึกหนึ่งก็คือใจหายเนาะ จะต้องใจหายแน่นอน บ่ว่าจะเป็นไผจะออกจากวงการหมอลำบ่ หรือออกจากราชการ หรือจากการเกษียณ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนก็ต้องใจหาย เพราะว่าตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อ เคยมาทำงาน เคยมาหาเพื่อน เคยมาหาน้องๆ ที่เฮาคุ้นเคยนะคะ กินข้าวกินน้ำนำกัน มันก็เป็นความรู้สึกหนึ่ง คุณครูก็เชื่อว่าจั่งซั้นต้องนับถอยหลังแล้วนะคะ อยู่โรงเรียนคุณครูก็ปีนี้เกษียณอยู่สี่คน ก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะ เอานะคะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องราวดีๆ ก่อนไปทำงานเช้าวันจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นมื้อที่กำลังรอลุ้นเนาะค่ะ ว่าไผสิโชคดี ไผสิหมานได้รางวัลที่ 1 รางวัลเลขท้ายสองตัว สามตัว หรือรางวัลอื่นๆ ที่เฮาเสี่ยงดวงนะคะ ก็ให้ทุกคนโชคดีหมานๆ ปังๆ นะคะ ในเส้นทางการเสี่ยงดวงนะคะ ไปเบิ่งนะคะ ยังเป็นควันหลงของการเบิ่งรายการมีตติ้งนะคะ ช่วง 2 วันวันหยุดกะหนึ่งละเมื่อยแน่ เฮ็ดเวียกหลายนะคะ อาจจะบ่ทันได้เว้าคักเว้าแน่ เห็นการฟ้อนการรำ โดยเฉพาะหยังก็เขาเอิ้นว่าหยังก็รำไหบ่ นางไห แล้วก็หมากกับแก๊บ <laughs> หมากกับแก๊บ แก๊บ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  สมัยครูเป็นเด็กน้อย เห็นในบุญบั้งไฟเพิ่นเฮ็ดหมากกับแก๊บนี่ก็ใส่หยังก็ผ้าขาวม้านะคะ แบบนั้น แล้วก็เต้น ก็เบิ่งเบิ่งเนาะ ก็เบิ่งมันม่วนเนาะ เป็นจังหวะที่สนุกสนาน แล้วก็เป็นท่ารำออดอ้อน โดยเฉพาะของคู่น้องฮักแพงกับตันเนี่ย คือลักษณะโดยวัยของเพิ่นนำอยู่ใกล้เคียงกันล่ะ ผ่านการเจนเวทีมาโดนแล้วนานกว่า ก็เลยเฮ็ดให้มีความรู้สึกว่าลงโต ค่อนข้างลงโตนะ ค่อนข้างลงโต หลายๆ คนก็จะมีความประทับใจ คือการฟ้อน การรำ การเป็นหมอลำเนี่ย เฮาค่อนข้างเห็นดูเห็นบ่อย แต่ว่าการรำแบบหมากกับแก๊บใส่กันก็ถือว่าเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่เป็นความสนุกสนานเชิงเกี้ยวพาราณสีเนาะ สมัยแต่กี้ที่ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นจีบกัน กันพ้อกันในงานบุญแม่นบ่ ยามงานบุญมาแล้วก็ฟ้อนก็รำ ก็พอได้มีโอกาสใกล้ชิดผู้สาวหยอกหยอกกันนะคะ ผู้ใดประทับใจก็ได้เป็นคู่สามีภรรยาต่อไปนะคะ นี่คือการแสดงสมัยกี้โยงมา แต่ว่าทุกมื้อนี้คือการฟ้อนการรำ การแสดงถึงความอ่อนช้อยความน่ารัก ในส่วนของคู่น้องใหม่กับน้องหนุ่ย อันนี้ก็คือความน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าเพิ่นคือลักษณะคือประสบการณ์บนเวทีเพิ่นอาจจะดูน้อย อาจจะเคอะเขินจักหน่อย แต่ครูเชื่อว่ารอบสองรอบสามนี่ก็คือต้องสุดยอดแน่นอน แต่โดยการเป็นวัยใสของเพิ่นเนี่ย เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าพ่อๆ แม่ๆ เนี่ยคือยิ้มได้นะคะ โดยเฉพาะน้องหนุ่ยเนี่ย โอ้ย หน้าตาหล่อเหลาคม คมถืกใจ <laughs> แม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาคุณครูผู้หญิง ครูเฮาผู้หญิงเฮาก็สิมักเด็กน้อยผู้ชายจั่งซี้นะคะ โดยธรรมชาติผู้ชายก็สิมักผู้หญิง ผู้ชาย พ่อๆเพิ่นก็สิแยงน้องใหม่จั่งซี้นะ แต่ว่าน้องใหม่ก็น่ารักนะ มีความสามารถ เพิ่งเข้ามาสู่วงการก็ถือว่าแจ้งเกิดกับให้เจ้าของได้ คุณครูก็อยากมาเอ่ยมากล่าวตรงนี้คือถึงความรู้สึกว่า การแสดงบนเวที เฮาต้องสร้างความมั่นใจ เพราะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเฮามีความมั่นใจ ผลงานที่ออกมาก็สิเต็มที่นะคะ ก็ดีใจนำศิลปินทั้งสี่คนนะคะ ถือว่าเข้าสู่วงการแล้ว สร้างความประทับใจ เชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนพอใจแล้ว การแสดงบนเวทีแบบนี้ก็สิมีต่อๆไปนะคะ สู้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็คือออกมาทำมาหากิน เป็นความหวังของครอบครัว เป็นความหวังของหมู่บ้าน ม่วนๆ ท้ายคลิปโชคดี มีชัย หมานๆ ปลอดภัยทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
อดทนเอาเด้อ ถ้ามาพบเจอเรื่องราวบางอย่าง ก้าวต่อไปให้สุดทาง ทางที่เดินไปไม่ง่ายไม่รู้ หนทางยังไกลก้าวเดินต่อไปด้วยใจสู้ ผิดพลาดพลั้งไปให้เป็นครู คิดถึงคนอยู่รอคอยข้างหลัง อยู่วงหมอลำร้องลำ หนูยังไม่เก่งเป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลง ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลัง ขอให้หัวใจหนูบ่ขาดตก วาทศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอน ก่อนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทงสาวน้อยเมืองเส เลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง อยู่วงหมอลำร้องลำ หนูยังไม่เก่งเป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลง ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลังขอให้หัวใจหนูบ่ขาดลง วาดศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอน ฟ้อนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามนวลแพงบ้านทงสาวน้อยเมืองเส เลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง